ต้องจับตาดูเป็นพิเศษก็คือที่สระบุรี
ค่ะ
โรงงานแปรรูปไก่ของ ซี พี เอฟ นะครับที่แก่งคอยสระบุรี ตรวจพบติดเชื้อโควิดแล้วเนี่ยอย่างน้อย สองร้อยสี่สิบห้า ราย นี่เป็นคำแถลงของผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนะครับคือความจริงก่อนหน้า มันเริ่มล่ำลือกันเมื่อวานนี้เนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
และถ้าพูดถึง ซี พี เอฟ ซึ่งเราเข้าใจว่า จะต้องเป็นบริษัท ซึ่งมีระบบระเบียบเป็นอย่างยิ่งในการคัดกรองแต่ปรากฏว่าสุดท้าย
อืม
มีผู้ติดเชื้อจริงๆ
คือ ซี พี เอฟ แห่งนี้เนี่ยเขามีพนักงานอยู่ประมาณ ห้าพันแปดร้อย คนนะคะ
อืม
ตรวจเชิงรุกไปแล้วประมาณ สามพันสี่ร้อย คน
อืม
รู้ผลแล้วเนี่ย เจ็ดร้อยหกสิบห้า คน โดยมีคนติดเชื้อ สองร้อยสี่สิบห้า คนค่ะ
จากที่ผลออกมาแล้วเจ็ดร้อยหกสิบห้า
ใช่
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
นั่นก็แปลว่าผลออกมาเจ็ดร้อยหกสิบห้าพบสองร้อยสี่สิบห้า
อืม
หนึ่งในสามนะฮะ
ใช่ค่ะถือว่าเยอะ
ไอ้ที่เหลือเนี่ยผลยังไม่ออก
ค่ะ
กับอีกส่วนหนึ่งยังไม่ได้ตรวจ
ยังตรวจไม่เสร็จค่ะ
เดี๋ยวจะตรวจคัดกรองกันในวันนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องติดตาม ซี พี เอฟ ที่แก่งคอยสระบุรี ขณะนี้เนี่ยนะก็มีการเอาผู้ติดเชื้อเข้าไปโรงพยาบาลในพื้นที่แล้วก็จัดตั้งโรงพยาบาลสนามที่ค่ายลูกเสือแถวแก่งคอย
ใช่
ขณะเดียวกันตอนนี้ ซี พี เอฟ ซึ่งเป็นโรงงานไก่เนื้อไก่แปรรูปเตรียมตั้งโรงพยาบาลสนามในพื้นที่บริษัทเตรียมมาไว้ก่อนเลย
ค่ะ คาดว่าน่าจะรองรับได้ประมาณ สี่ร้อย คน เพราะว่ายอดมันสูงแน่นอนนะคะ
ปิดไหม
จะปิดชั่วคราว ปิดสายการผลิตชั่วคราวทำความสะอาด สามสิบ พฤษภาถึง สาม มิถุนายน ปิด ห้า วันค่ะ
นี่ เดี๋ยวมีความคืบหน้าจะแจ้งให้ทราบนะครับสำหรับกรณีของ ซี พี เอฟ